เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีมีพื้นที่กว้างเหลือรอบบ้านเลย วิวภูเขาด้วยนะครับ สวยงาม มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน น้ำไฟสะดวก มีไฟส่องถนนด้วยนะครับ ไฟทางหลวงครับ ไม่มืดไม่เปลี่ยว ราคาก็ไม่แพง ขายเพียง 780,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้แบบถูกสุดในย่านนี้นะครับ บ้านพร้อมที่ดิน รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ รูปภาพอาจจะน้อยไปหน่อยต้องขออภัยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะขอดูรูปเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แปลงนี้อยู่บนพื้นที่1งาน อยู่ตำบลวังชมพูอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ห่างจากตัวจังหวัดแค่ 16 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกทีเดียวไม่ไกลแหล่งความเจริญ ห่างตลาดสามแยกวังชมพูแค่ 4 กิโล ตัวบ้านห่างจากถนนสายหลักเข้ามาแค่ 60 เมตรเท่านั้นครับ เข้าซอยมาแค่ 60 เมตร ห่างเขาค้อ 30 กิโล ภูทับเบิก 70 กิโล 780,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มๆเลยทีเดียว สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ